สวัสดีค่ะ มาพบกับหมูอ้วนชวนทำเกษตรคนนี้อีกแล้วนะคะ วันนี้หมูอ้วนจะพาทุกคนมาอัปเดตผักสลัดหน้าร้อนนะคะ ผักสลัดหน้าร้อนปลูกง่ายใครๆก็ปลูกได้ในสไตล์ของหมูอ้วนนะคะสำหรับหลายๆคนที่ติดตามดูหมูอ้วนใน อี พี ที่ผ่านมานะคะ ก็จะเห็นว่าผักสลัดที่ชั้นบันไดนี้นะคะเพิ่งอายุอยู่ที่ประมาณ สามสิบ วันนะคะ ก็โตสมบูรณ์อยู่แล้วนะคะ แต่พอผ่านมาอีกแค่อาทิตย์เดียวนะคะ ผักสลัดของหมูอ้วนก็โตพืบภาพพืบภาพเลยนะคะ อันนี้อีกเจ็ดวันเนี่ยหมูอ้วนก็จะเก็บผักสลัดแล้วนั่นเอง เห็นไหมคะทุกคน หน้าร้อนใครๆก็ปลูกได้ง่ายมาก เดี๋ยวไปดูเทคนิคง่ายๆในการทำผักสลัดหน้าร้อนกับหมูอ้วน ไปดูพร้อมๆพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปค่ะ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
ค่ะ ส่วนเทคนิควิธีการในการทำผักสลัดหน้าร้อนง่ายมากเลยนะคะ เพียงควบคุมแค่สองข้อนี้นะคะ ก็คือข้อที่หนึ่งควบคุมอุณหภูมินะคะ ด้วยอุณหภูมิที่ ไม่สม่ำเสมอในระหว่างวันในช่วงหน้าร้อนนะคะ ช่วงเช้าอากาศเย็น ช่วงกลางวันแดดร้อนจัด และช่วงบ่ายเนี่ยแห้งเกินไปเนี่ยเราก็จะต้องควบคุมอุณหภูมิผักให้ได้สมบูรณ์แบบนะคะ อย่างที่หมูอ้วนทำอยู่ทุกวันนี้นะคะ ในหน้าร้อนเนี่ยถ้าหมูอ้วนก็จะควบคุมอุณหภูมิโดยการพรางแสงนะคะ ถ้าอากาศร้อนเกินไปพรางแสง แต่เราจะไม่พรางแสงเต็มทั้งแปลงนะคะ เราจะพรางแสงแค่ส่วนหนึ่งเพื่อให้มีแสงเนี่ยเล็ดลอดเข้ามาให้ผักของเราเนี่ยได้แสงอย่างเต็มที่นะคะ หมูอ้วนจะพรางแสงล็อกเว้นล็อกนะคะ ทุกคนสังเกตดูนะคะ หนึ่งแปลงเนี่ย ความยาวสามเมตรนะคะ แต่หมูอ้วนจะเลือกพรางแสงที่ครึ่งครึ่งแปลงนะคะ แล้วก็ให้แสงแดดเนี่ยเข้าซ้ายเข้าขวาได้นะคะ จะทำให้ผักเนี่ยได้แสงเต็มที่เหมือนกับตอนที่อยู่หน้าหนาวเลยนะคะ ไม่ได้ร้อนจนเกินไปนะคะ และตรงที่เราพรางแสงเนี่ย แดดก็จะล่มนะคะ ก็จะบรรเทาอากาศให้ เบาสบายยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ก็จะทำให้ผักเนี่ยโตได้สมบูรณ์ เกือบจะเทียบเท่าหน้าหนาวเลยนะคะ นี่ก็คือการควบคุมอุณหภูมิ ที่ดีนะคะ ต้องพรางแสงแค่ให้แสงเข้าได้นะคะ พยายามเลียนแบบในบริเวณที่เราปลูกผักเนี่ยให้มีบรรยากาศเนี่ยร้อนสลับ เย็นนะคะ ให้เพียงพอกันนะคะ ทำให้ผักเนี่ยเกิดความเข้าใจผิดว่าอากาศดีเหมือนหน้าหนาวนั่นเองนะคะ ที่สำคัญข้อที่สองนะคะ เทคนิคในการทำผักสลัดหน้าร้อนก็คือน้ำนะคะ น้ำต้องสม่ำเสมอสมบูรณ์ หมายถึงว่า ถ้าร้อนต้องพรมน้ำนะคะ อาจจะต้องเพิ่มระยะเวลาในการให้น้ำจากเช้ากลางวันเย็นมาเป็นเช้าสายบ่ายเย็น หรือนะคะ ถ้าใครอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีลมเลยจริงๆ ร้อนอบอ้าวนะคะ ให้พรมน้ำทุกสองชั่วโมงนะคะ ครั้งละ หนึ่งถึงสอง นาทีก็ได้ แค่ปรับบรรยากาศอุณหภูมิโดยรอบที่ผักอยู่เนี่ย ให้เบาและสบายไม่ให้ผักเนี่ยร้อนอบอ้าวจนเกินไปก็จะทำให้ผักสลัดของเราเนี่ย เข้าใจว่าอากาศดีคล้ายๆหน้าหนาวนั่นเองนะคะเราก็จะปลูกผักได้ง่ายนะคะส่วนข้อที่สามที่เราควรจะป้องกันนะคะหน้าร้อนเนี่ยไม่ได้น่ากลัวเลยในการปลูกผักหน้าที่ปลูกผักยากที่สุดคือหน้าฝนนะคะแต่ถ้าใครปลูกผักหน้าร้อนแล้วควรที่จะควบคุมและป้องกันและหมั่นสังเกตเจ้าแมลงผีเสื้อที่ชอบบินเข้ามาวางไข่นะคะหน้านี้ผีเสื้อจะมาเยอะกว่าทุกหน้านะคะก็ให้ทุกคนเนี่ยคอยจับตาดูนะคะถ้ามีผีเสื้อมาเราก็ควรที่จะพ่นน้ำหมักไล่แมลงนะคะ น้ำหมักไล่แมลงเนี่ยหมูอ้วนก็ได้ทำคลิปไว้เยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นสูตรพริกสดสูตรเหล้าขาวสูตรยาสูบนะคะหรือพริกแกงเนี่ยก็สามารถเอามาละลายน้ำแล้วก็ฉีดพ่นได้ไล่แมลงได้แน่นอนให้หมั่นทำนะคะถ้าเห็นผีเสื้อก็ฉีดน้ำหมักไล่แมลงอาทิตย์ละสองครั้งก็ยังดีนะคะหรืออาทิตย์ละครั้งควบคุมเอาไว้นะคะก็จะทำให้เราปลูกผักสลัดหน้าร้อนได้อย่างนี้นะคะเห็นไหมคะหมูอ้วนจะพรางแสงแล้วก็ปล่อยแสงนะคะจะทำให้เราเนี่ยเลียนแบบธรรมชาติได้ดีที่สุดทำให้ผักเนี่ยเข้าใจผิดว่าไม่ได้ร้อนจนเกินไปฉันอยู่ได้ฉันโตได้และผักก็จะได้น้ำหนักเทียบเท่ากับหน้าหนาวนั่นเองนะคะแต่ก็ไม่ได้น้ำหนักเยอะขนาดหน้าหนาวแต่ก็ปลูกได้ค่ะและนี่ก็คือผักคอสแดงนะคะปลูกง่ายที่หมูอ้วนเคยแนะนำไปนะคะในช่วงหน้าร้อนนี้ปลูกง่ายนะคะสังเกตได้เลยทุกคนนี่นะคะอันนี้คือผักที่มีอายุสี่สิบวันแล้วนะคะอีก ห้าถึงเจ็ด วันนะคะหมูอ้วนก็จะเก็บแล้วนะคะ นี่เห็นไหมอันนี้คือคอสแดงนะคะอันนี้ก็คือต้นอ่อนของเขาที่เพิ่งลงไปแค่ สาม สี่ สี่วันนะคะเพิ่งลงไปสี่วันนะคะ นี่นะคะทำได้ทุกคนเอ่อต่อไปนะคะข้างในนี้นะคะก็จะเป็นด้านด้านนี้ก็จะเป็น green cos นะคะต้นกล้าต้นอ่อนนะคะเพิ่งลงไป สี่ห้า วันนะคะ แล้วก็จะมี green oak นะคะส่วนตัวสลัดแก้วนะคะช่วงนี้ถ้าใครอ่ะไม่ได้มีเวลาจริงก็อย่าเพิ่งปลูกนะคะเพราะว่าจะค่อนข้างดูแลยากปลูกได้แต่จะดูแลยากนะคะแล้วก็ green oak red oak อันนี้ปลูกได้สบายเลยนะคะอันนี้ green cos mini cos นะคะพวกนี้ปลูกได้หมดเลยนะคะ butterhead ก็ปลูกได้นะคะนี่นี่คือผักหน้าร้อนนะคะ หมูอ้วนอาศัยพรางแสงครึ่งหนึ่งนะคะเนื่องจากว่าที่สวนเนี่ยแดดจัดมากนะคะส่วนหลายคนถามว่าถ้าฝนตกล่ะผักเสียหายทำยังไงดีนะคะถ้าฝนตกไม่ได้เป็นพายุจนเกินไปหมูอ้วนก็จะไม่ได้ใช้หลังคาพลาสติกนะคะแต่ถ้าเมื่อใดที่ฝนตกจนพายุเข้านะคะหรือเป็นอุปสรรคต่อการพรวนดินของหมูอ้วนนะคะหมูอ้วนก็จะทำหลังคาพลาสติกคลุมนั่นเองค่ะแต่ถ้าไม่มีหลังคาพลาสติกเนี่ยก็สามารถทำได้นะคะถ้าหนึ่ง นะคะ สามารถที่จะพรวนดินได้ตลอดโดยที่ไม่เป็นอุปสรรคในการปลูกผักเนี่ยหมูอ้วนก็จะไม่ได้ใช้หลังคาพลาสติกนะคะสองนะคะถ้าไม่ใช่พายุฝนติดต่อกันเกิน เจ็ดแปด วันขึ้นไปนะคะสามารถปลูกผักใหม่สลับผักใหม่ได้เนี่ยหมูอ้วนก็ไม่ได้ใช้หลังคาพลาสติกสำหรับคนที่ชอบถามมานะคะว่าจำเป็นต้องมีหลังคาพลาสติกไหมถ้ามีหลังคาพลาสติกจะทำให้เราทำงานได้ต่อเนื่องนะคะทำงานง่ายผักไม่เจ็บไม่ช้ำนะคะแต่ถ้าใครไม่มีไม่มีหลังคาพลาสติกแต่ว่ามีความ ตั้งใจที่จะทำก็ทำได้เพียงแต่ว่าคุณจะต้องเสี่ยงกับการเจ็บป่วยของผักและก็การคลุกดินที่จะไม่สม่ำเสมอนั่นเองค่ะและนี่ก็เป็นต้นกล้านะคะที่จะลงในอีกเจ็ดวันข้างหน้านะคะก็จะเริ่มปลูกนะคะ butterhead ก็ปลูกได้เหมือนเดิมนะคะในช่วงหน้าร้อนปลูกใส่กระถางนี่นะคะ butterhead ก็เริ่มห่อหัวนะคะถ้าใครปลูก butterhead แล้วไม่ห่อหัวให้นำออกแดดนะคะก็จะห่อหัวนะคะ green oak ในกระถางนะคะดอกไม้ในกระถางก็คือหน้าร้อนสามารถปลูกผักได้ง่ายกว่าหน้าฝนนั่นเองโดยรวมนะคะหมูอ้วนจะพาไปดูกระหล่ำปีด้วย กะหล่ำปีก็ปลูกได้เหมือนกันนะคะเริ่มโตแล้วนะคะถ้าใครปลูกตระกูลกะหล่ำปีคะน้าเคลต่างๆนะคะให้หมั่นให้น้ำหมักพริกสดน้ำหมักพริกแกงไล่แมลงอาทิตย์ละสองครั้งนะคะเพราะแมลงจะกวนเยอะมากนะคะ นี่นะคะกะหล่ำปีแตงกวาเคลนะคะทุกอย่างก็สามารถปลูกได้หมดเลยนะคะเพียงแต่ว่าอาศัยการ พยายามเลียนแบบธรรมชาติให้ได้มากที่สุดนะคะถ้าที่ไหนร้อนให้พรางแสงแต่อย่าพรางแสงโดยตรงกับผักนะคะให้ส่วนหนึ่งนะคะเหมือนกับให้เขาได้ร่มเงาส่วนหนึ่งแล้วให้ได้แสงแดดในการสังเคราะห์อาหารส่วนหนึ่งนะคะก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่หมูอ้วนนำมาให้ทุกคนในวันนี้นะคะหวังว่าเทคนิคนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนเลยนะคะค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจจะปลูกผักในสไตล์ของหมูอ้วนนะคะและไม่อยากที่จะเตรียมอุปกรณ์เองนะคะก็สามารถทักมาหาหมูอ้วนที่ ไอ ดี ไลน์ ด้านล่างด้านนี้ได้เลยนะคะซึ่งหมูอ้วนเนี่ยมีสินค้าวางจำหน่ายในทุกแพลตฟอร์มของโลกโซเชียลเลยไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada Line แอด MyShop Fanpage Facebook นะคะหรือ Line ส่วนตัวก็สามารถทักมาหาหมูอ้วนได้เลยไม่ว่าจะเป็นดินปรุงปลูกปุ๋ยหมักเป็ดน้ำหมักสามสูตรและเมล็ดพันธุ์ต่างๆหมูอ้วนก็ยินดีบริการนะคะขอให้ทุกคนทักมาหรือถ้าใครมีปัญหาในการปลูกนะคะก็สามารถทักมาหาหมูอ้วนที่ ไอ ดี ไลน์ ด้านล่างด้านนี้ได้เลยนะคะหมูอ้วนยินดีที่จะให้คำปรึกษาแล้วก็ปรารถนาดีที่จะให้ทุกคนน่ะปลูกผักทานเองได้อย่างง่ายๆในสไตล์ของหมูอ้วนนะคะที่สำคัญทุกอย่างของหมูอ้วนเป็นออร์แกนิกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีสารเคมีในการปรุงแต่งเลยนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดูและปลูกผักทานเองได้ที่บ้านด้วยนะคะหวังว่าวันนี้จะเป็นเทคนิคดีๆที่มาแนะนำให้กับทุกคนนะคะขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะอย่าลืมทักมานะคะ ไอ ดี ไลน์ ดับเบิลยู ไอ บี สิบห้า สิบห้า ค่ะ ไปละค่ะ ไปละค่ะ อันนี้เรียกว่ามินิคอสกรอบหวานคล้ายแตงกวาอร่อยมากๆกินสดกินผัดก็ได้นะคะผัดน้ำมันหอยอร่อยที่สุด <laughs>